สวัสดีเช้าวันพุธค่ะชาวช่อง วิ ฝั่งนี้แสงดีกว่า วันนี้ภารกิจก็คือไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะไปนั่งที่ coworking แล้วไปทำงานกัน มีเท่านี้เลย อุ้ย ตั้งได้ไหมไหมอะ
ไม่มีตัวอื่นแล้วอ่ะ มันมันร้อยยักษ์อยู่
ดีนะมันยังอยู่เพื่อเรา วันนี้จะไปทำงานที่ coworking space กันทุกคน อยู่ที่สถาปัตย์ นี่เป็น vlog วันพุธ vlog วันอังคารลงคลิปแล้วนะชาวช่อง แต่ว่ายังไม่ได้ตัดหน้าปก ไปดูกันได้เลย เป็น vlog หนึ่งอาทิตย์แบบแยกรายวัน เราจะไป coworking space ที่สถาปัตย์เราจะไปแวะซื้อข้าวก่อนไหมหรือว่าไม่ซื้อข้าวแล้วค่อยกลับมา
น่าจะมากินตอนเที่ยง
เออเออสถาปัตย์
แล้วก็เหมือนมัน เวียดนามจะกินรอบหลัง ไม่เวียดนามไม่ได้กินรอบหลังไม่พอวันแล้วเรา ก็เลยกลายเป็นว่าเรา
ดีนะมันยังอยู่พี่เรา วันนี้เราจะไปทำงานที่ coworking space กันทุกคน อยู่ที่สถาปัตย์หนึ่ง
ตาทนแดด หนึ่งสอง
สองสาม
เห็นหลัง
เห็นเห็นปะ
ยืนยืนยืน
เอาไว้ไหม เอาไว้ไหมล่ะมันฟ้า
น้ำอร่อยเชียว
เกือบไม่ได้ไหว้แล้วทุกคน
เรามาเล่นอะไร
มาเล่นเกม
ผ่อนคลายค่ะชีวิตปีสามหนึ่งปีหนึ่งครั้ง
ปีสาม
ปิดเทอมมาเล่นได้ไหมอ่ะปิด
ไม่ถ้าจะหล่นลงไปก็ผลักเท้าผลักมือ
ไม่เก่งละ เออถ้าหลุดลงไปขวางเท้าผลักมือ
พี่หมูทำยังไงอ่ะ เมื่อกี้ซาน่าก็ทำได้
แต่มันตอนที่เต้นหล่นอะทำไม่เป็น
แบบ
มันลอยขึ้นมา
ใช่
ใช่เก่งมาก ใช่ นี่แหละมันลอยแบบนี้ถูกแล้ว อย่าเนี้ยเนี้ยเก่งอีกแล้ว เออเบาๆแบบเออแหละถูกแล้วถูกแล้ว ไม่ได้ เก่งมากเนทอื้อกูอื้อ อย่าคิดถึงว่ามันลอยอยู่คิดถึงว่ากำลังนอนอยู่ นี่ค่ะ สอนโดยครูนะคะ
ถ้าจะจมผลักมือผลักมือ
เออจำผักมือ
มืออย่าเกรงเท้าอย่าเกรง
เออเหมือนนอนบนเตียงอ่ะ
มันไม่จมหรอก
ไม่จมเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าเรามีมวลน้อยกว่าน้ำ
ใช่ใช่ใช่
ลอยน้ำได้ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
แต่ต้องตีขานี้เลยนะ
ทำได้แล้วยี่เก่งมาก
ถูกป่ะหรือว่าตี ต่ำต่ำ ให้นักว่ายน้ำสอนการการการลอยตัวแบบไม่ต้อง
ซาน่าทำได้
ไม่ต้องว่ายน้ำทำยังไงดีคะ
ก็ทำได้
แล้วมันจะลอยนั้นตรงที่ลึกยังได้ไงอ่ะ
ต้องเราต้องไม่กลัวก่อนเดี๋ยวแรก จมนี่ เออนั่นแหละ อย่าเกรงนี่เกรงอยู่รู้สึกเลย อย่าเกรง เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อย่าเกรง อย่าเกรงนะได้แล้วแต่ว่าอย่าเกรงเน็ตเกรงเมื่อกี้มันตัวหนัก
สามารถลอยได้มันจะจมตอนลอยด้านล่าง
จะบอกว่าจมเหรอ ยี่สามนาทีแล้วอ่ะ
ไม่ต้องว่ายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าอย่าปล่อยอย่างนั้นไปไปต่อไปต่อเรื่อยๆไม่จมไม่จมไปอีกไปอีก
เหมือนปลาเลยอ่ะ ป้าแบบว่าปี้ปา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 ปี้ปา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 ปี้ปา
กล้องหน้าเบอร์ กล้องหน้าไม่ใช่หรอ
ที่กล้องหลังอยู่นี่ปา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 ปี้ปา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 
เฮ้ยได้แล้ว
Make me water เต้นหน่อยเต้นหน่อย Make me water
Make me water
Make me too smart babe Make me water
หาใครอยู่
ถ่ายมิ้วไง
โอ้
นี่คือนักทีมชาตินะคะ
No ค่ะ no ค่ะ no ค่ะ
เห็นไหมคะลายประเทศไทย
no ค่ะ
ไปไปไม่จมเอาบอกขึ้นมาเอาบอกขึ้นมาอย่ากดเบาะเอาบอกขึ้นมา
ต้องตีขาแรงๆเหมือนเนทอ่ะ
เออ
ขาแรงๆเลย
ต้องตีต้องตัวตรงด้วยนะ
ต้องตีต้องเอาขามาไว้กับมือเราอ่ะ
หา แล้วก็บอกขึ้นถ้าบอกจะจมมาแล้วเอาขึ้นมา
เป็นไงบ้างคะลอยตัวได้
เออเดินได้แล้ว
เออเก่งมาก ค่อยๆเออค่อยๆค่อยๆอย่าเกรงอย่าเกรง
ไม่ไปไหนเลยอะ
เรื่อยๆก็คือยังยังอยู่นี่น่ะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
มันต้องยืนอ่ะ
แบบนี้แบบนี้
ยังยุคทำไม professional
ลองแบบนี้แบบนี้หนึ่งอย่าเกรงนะเมื่อกี้เมื่อกี้เนทเกรง
แต่เก่ง
ไปอยู่
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะ
ปล่อยให้มันลอยขึ้นมาเองเลย
ไปแล้วใช่ไหม ใช่ไปอยู่
ปล่อยให้ขาให้มันลอยขึ้นมาเองเลย
อุ้ยอุ้ยไม่ได้แล้ว
ปล่อยขาเลยขึ้นมาเองเลย
อย่าเกรง เอาหัวจมไปด้วยเลยเอาหัวดิเออนั่นแหละแล้วก็ให้ให้ขาลอยขึ้นมา ให้ขาลอยขึ้น สวัสดีค่ะทุกคนจะมาดำน้ำใต้สระน้ำนะคะหนึ่งสองสาม ไป อีกห้านาที หัวโขก เนทกดหยุดไหมแบตจะหมดแล้วอ่ะ
พอระบำใต้น้ำยังไงอ่ะเอาขาขึ้นมา เอาค่ะ
หลังโผล่ หลังโผล่
เฮ้ยเราทำได้
บ่ายจ้าวอล์กวันพุธ